สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะช่องพลายแสบสั้นขวัญเมืองนะคะ ครับ
สวัสดีครับ นี่ก็ หลังจากเสร็จภารกิจทางนานะครับ ก็มาหาคลิป
ดู อ่ะเดี๋ยวดูสภาพนะครับ
ให้พ่อแม่ FC ได้ดูได้รับชมนะครับ
เวลาเราไปนาก็จะได้มีคลิปรับชมเนาะอ่ะเดี๋ยวเดินให้ดูนะคะดูโอ้ดูสภาพนะคะดู โอเค <laughs> ช่วงนี้การเดินนะของควานเราก็จะผิดปกติหน่อยเพราะว่าโอ้โหก้มๆเงยๆอยู่กับทุ่งนานะคะ
นักมานะครับวันนี้
ฮะ
มาดูช้างพ่อพันธุ์อีกเชือกหนึ่งนะครับ
มาดู พ่อน้องอุ้มบุญนะคะ
พายหลิวนะครับไม่ใช่นะครับ
อะไร
เรียกว่าพายหลิวนะครับ
โอ้พลายหลิว
พายหลิวคนขี่ครับเขาอ่ะ
อ๋อพลายหลิวเป็นคนขี่ ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะได้ดินเยอะมากเลยนี่ โอ้นี่ดิน
ใครก็มีแต่ดินมานะครับวันนี้
กองดิน
พายอมชิ้นมัน
พลายออมสิน พ่อน้องอุ้มบุญกับ นาโนนะคะ จะเอาไปทางไหนเร็ว
ไปทางนู้น
จะย้ายกกหลักให้เขาเก็บดิน
ไปเกรดินเซดิ
โอ้จะย้ายกกหลักออกนะคะเพราะว่านี่พรุ่งนี้คุณลุงจะเอา รถมาดันดินนี่นะคะ เพื่อที่จะไปไว้ตรงกกหลักนู้น โอ้ ช้าง
ช้างทะเลาะกันหรือเปล่า
ฮะ ช้างทะเลาะกันหรือเปล่าทำไมเสียงดังจังเลยนะคะ อ่ะ คุณจะดันให้เลยบ่
ดัน
โอ้ทำไมคุณดีจังเลย
ฝ่ายโสจะเป็นคนดันนะครับ
ไฟสอนดันเอง เราจะย้ายช้างออก
ตาที่พื้นที่
เขา จากการลูก
ฮะ
ช้างเชียงชาดิ
ทำไม
จากการลูกก็แม่มันร้องอ่ะเนาะ
<laughs> ไหน ทองเงินอยู่ไหน
นู่น
หลังบ้านครับ
ทองเงินอยู่ข้างหลังบ้าน
จะตกมันไหมทองเงินน่ะ
ช้า
ไม่
งซุ้มนี้ก็
ตุลานั่นแหละ
ยังไม่มีร่มอยู่นะคะ เจ้าของเขาไม่ทำร่มให้บ่หลิว บ่ อันนี้จะเป็น ช้างของ คนที่บ้านเนาะ
ครับ โอ้สนุกมากเลยนะครับ
โอ้สนุกมากเลยโอ้ถ้างั้น
ไม่เคยเล่นนานแล้ว
<laughs> ไม่เคยเล่นนานแล้ว
แต่จำความได้ครับ
นะโกเจดีไซน์เลยไหม
มันน่ะลึงเลยแต่บลอ
คืนนี้ไม่ต้องนอนนะคุณดันดินทรายทั้งคืน กว่าจะสว่างก็ได้ละ กองหนึ่ง
ไปแล้วนะครับไปแล้ว
เราก็บอกไม่ใช่แม่เขาดึงสายบ่
นี่หาเสือกูนี่
ไอ้ปืนน้ำนั่นน่ะ
ไปแล้ว
เปิดน้ำซักเสื้อบ่
ไปดูอะ ล้างนู่นก็ได้
ดูทำเงินนะครับ
เจ้ามาเปิดเด้อเด้
เอา
ไอ้เจ๊เปิดกี่ปอก
ตรงเงินนู่นเห็นไหมโยกหัวยงยงยง
ไหน
นู่น
ตู้พวกตู้สุดท้ายเลิกเลย
ไป
เจ๊ไม่ใกล้เป๊ะเลยจริงแต่บางห้อง
เดี๋ยวก็จะต้องไปย้ายไปผูกหลักทางนู้นนะคะเพื่อว่าจะได้เอารถไถนะคะ มาดันตรงนี้
เข้าตรงนี้ครับ
ดันเข้าตรงนี้ เขาจะได้ไม่แฉะเพราะว่าช้างไม่มี
มีร่มนะครับ
ร่มไม่มีหลังคานะคะ นี่
มีแต่ร่มธรรมชาติ
ร่มธรรมชาติก็โหหน้าฝนมาก็
น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวค่ะน่ากลัวมากแต่ว่าก็เข้าใจนะคะควานช้างบางคนก็ เขาเรียกอะไรนะ
รายได้ไม่มีครับ
รายได้ไม่มีค่ะ
ครับ
เงินเดือนมานี่อย่าง ของคุณลุงนี่ เป็นพี่ชายของคุณแม่เองนะคะ มีช้างหนึ่งเชือกเนาะ แต่ว่าครอบครัวมีกี่คน มีลูกชายสอง
โอ้ ชายสองลูกสะใภ้หนึ่งหลานหนึ่ง
ลูกชายหนึ่งเงินเดือนช้างแค่หนึ่งเชือก คิดว่าจะแบ่งสรรปันส่วนกันยังไงเนาะก็ไม่พอที่จะในค่าเทอม ไหนจะค่าหญ้าค่าอาหารการกิน จะมาแบ่งไว้สร้างอะไรนะ
สร้างบ้าน
สร้างบ้านช้างก็ไม่พอนะคะก็เข้าใจนะคะ อะไรนี่เชือกไหน
ไม่รู้จักครับ
โอ้ มีช้างพลายอีกเชือกตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปจะเอ๋ทองเงินเลยครับ
นี่ทองเงินทองเงินลูกพี่บัวบาน ก็อยู่นี่ค่ะไม่มีร่มเหมือนกัน โอ้ยช้างเขาจะโดดใส่เอา ขอเสียงสิ ครับหน่อย
ครับมาเร็วครับเร็ว
ครับก่อน เสียงหน่อยเร็ว ไม่สนหนาว <laughs> นี่ว่าอันนี้มาทำอะไรเนาะ
ไม่ดองยอกเลยว่ะ
ดูงานี่ยาวเร็วมากนะคะ
โอ้ยานี่จะเป็นเหมือนพลายปองนะครับ
ถือว่า จะคล้ายๆพายปลองเนาะโอ้พายปลอง <laughs> พายป๋อง
เพราะว่า เข้าไปชนกันตรงนี้เลยครับ
ไหน
ชนกันแบบนี้
เพราะว่าช้างถ้าชนกันนี้อนาคตก็จะดันกันออกนี้ใช่ไหม
ไปอย่างนี้ครับเหมือนป๋องแต่ก่อนนี้ใช่ไหม ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ สวัสดีครับเนี่ย
สมัยแต่ก่อนเราเคย ไปขายอ้อยด้วยกันเนาะ ตั้งแต่เขาอายุเท่าไหร่เจ้า
ประมาณ 4-5 ปีนี่นะครับ
4-5 ปีตอนนั้นขึ้นรถไปด้วยกัน มีใครบ้างตอนนั้นขึ้นรถเราเคย ขึ้นรถกลับมา เนี่ยไฟทองเงินตั้งแต่เด็กๆ
มีแม่หนุนครับ
มีหนุน
ภาวะไอ้ขวัญเมืองนะครับ
ปันเมือง
แล้วก็มี
พ่อเสก
พ่อเสกแล้วก็มีทองเงินนะครับคันเดียว
รถ คันเดียวนะ10 ล้อ1 คันนะคะเมื่อก่อนขนพ่อพลายหนุ่มเสกแม่หนุนคือแม่ของพี่ขวัญเมือง แล้วก็ขวัญเมืองตอนอายุ1 ขวบเนาะ ตอนเด็กๆนะคะนี่ก็ขึ้นรถไปด้วยกันนะคะแล้วก็ ทองเงินประมาณ4 ขวบ 5 ขวบได้ เนี่ยเคยขึ้นรถด้วยกันกับพี่ขวัญตอนนี้พี่ขวัญคือโตทันแล้วนะคะ หมุนใหญ่เลย สั่งไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ควานครับ
ไม่ใช่ควานเนาะ คือสั่งไม่ได้นะ
ยังไงก็ เรามา ให้พ่อแม่ FC ได้ดูครับ
ให้ดูงานนะคะนี่ลักษณะคุณคิดว่าพี่ขวัญของคุณงาจะออกไปยาวแบบนี้ไหม
ผมว่าไม่ทันหรอกครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะเข้ากันเร็วเหลือเกิน
จะงอนข้างหนึ่งใช่ไหม
ครับรู้สึกว่างอนข้างแรงแรงแล้ว
โอ้พี่ขวัญเรารู้สึกว่าจะงอนข้างหนึ่งแล้ว
แต่ถ้าได้อย่างนี้ก็ดีใจมากเลย
ถ้าพี่ขวัญได้แบบนี้เนี่ยโอ้โห น่าจะอนาคต ได้ไกลเนาะได้ยาว
ครับ
โอ้โยกใหญ่ค่ะโยกใหญ่ ไม่มีหญ้าโยนให้เลยนะคะตรงนี้ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น ป่าไม้ค่ะนี่ แต่ถ้าได้โลงช้างอยู่ตรงนี้น่าจะดีเนาะ
ดีหมดละครับดีหมดสดชื่น สำคัญอยู่ที่ปัจจัยนี่แหละครับ
อยู่ที่ปัจจัยนะคะควานจะ จัดสรรปันส่วนมันก็ไม่พอจริงๆค่ะทุกคนก็อยากจะมีบ้าน แต่ว่าก็เงินเดือนหนึ่งเชือก10,000เท่าไหร่800
10,800ครับหักค่าประกันไปอีก 250
10,800 นะ หักค่าประกัน250หักค่าน้ำค่าไฟไปเดือนหนึ่งอะอย่างบ้านที่ไม่ใช้เลยก็
200
200 300ได้
ทางค่าน้ำค่าไฟนะครับ
ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่ากินอยู่ค่าหญ้า ไม่เหลือค่ะจะมาจัดสรร จะมาทำบ้านก็ ไม่พอนะคะ แล้วอีกอย่างเขาก็ไม่มีช่องเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โยกใหญ่ค่ะโยกนี่ก็จะเป็นลูกพี่บัวบานเก่านะคะเมื่อก่อนจะอยู่ตรง
สการบินไทย
ฝั่งสระการบินไทยนะคะเมื่อก่อนบ้านพลายทองเงินจะอยู่ตรงสระการบินไทยตรงที่พี่แซมผูกแล้วก็บัวบานเคยมาอยู่เนาะ
ครับ
ตอนนี้ทางโครงการก็คือให้ย้าย
ยึดหมดแล้วนะครับ ยึดไว้ทำเป็นที่ท่องเที่ยว
เขาไล่ที่นะคะไล่ที่ไม่ให้ควานอยู่ตรงข้างสระการบินไทยก็ต้องย้ายมาสร้างบ้านใหม่ ตรงนี้นะคะคือตรงที่โครงการแบ่งพื้นที่ให้ใหม่
โอ้ บักฟัก
พักเฟงมา ก็ควานก็เพิ่งลงทุนสร้างบ้านไปค่ะ เพิ่งสร้างบ้านเสร็จก็คิดว่าจะได้มีงานแห่งานอะไรบ้าง
พอสร้างเสร็จ
<laughs> พอสร้างเสร็จเนาะเอางบมาลงทุนตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
สร้างเสร็จก็
ไม่ เดี๋ยวจะมีอะไรให้ครับพอสร้างเสร็จปั๊บ ได้ รับขวัญหลานพร้อมครับ
รับคนหลานพร้อมโอ้ ลูกชายก็ได้
เมียครับได้เมีย
ไม่มีมีลูกมาอีกมีหลานอีก ทีนี้เงินเดือนก็ ยิ่งกระจายไปค่ะทีนี้ และอีกอย่างก็ โควิดก็มาหนัก
พอดีครับพอดี
งานแห่ก็ไม่มี
อะไรก็ล
ข้าวก็ ไม่มีราคา เป็นอะไรที่มารุม
งตัว
ลงตัวมาก อันนี้ดินตรงนี้ก็น่าจะเป็นจาก FC ทางไหนเนาะให้มานะคะ เมื่อกี้จากเห็นคุณลุงบอกว่าจากด็อกเตอร์ไหนไม่รู้นะคะ พลายออมสินก็มาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าช้างพลายก็ต้องอยู่ห่างๆกันหน่อยนะคะอยู่ใกล้กันไม่ได้ เพราะว่าเผื่อกลางคืน
หลุด
หลุดหรือโดดใจกันไปกันมา
อันตราย
อันตรายนะคะเขาจะให้อยู่คนละที่
นี่ครับก็
เราเดินดูสิเผื่อมีหางอะไรหล่น เผื่อเราจะมีโชค
โอ้งากระดิ่งใครหลุดวันนี้
งากระเด็นเหรอ
ดึงที่ไปขึ้นแล้วไง
ได้หรอบ่
ใช่แล้วไอ้ที่เจอแม่เลี้ยวเตะเตะไปดอกนึงมาชิ้น
อ๋อ บอกว่าวันนั้นกระเด็น3
เป็น3ชิ้น
ชิ้นนะคะแต่ว่าส่งคืนเจ้าของเข้าไปแล้ว ได้แล้วใช่ไหม ไหน
คนละ
อะไรกระเด็น
หนอสับปะรดครับ
นอสับปะรด
กระเด็นครับ
<laughs> นอสับปะรดกระเด็น หากระเด็นที่ใจจริงถ้า ของที่จะขลังจริงๆต้องเสียบต้นไม้แบบนั้นบ่ โอ้ไว้ล่อคนจะไป ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากนะคะ
ยังไงก็คลิปนี้ก็ ฝากไปด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็ขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ